โอ๊ยจะหมุนอะไรนักหนาเนี่ย
แม่จะกินอะไรล่ะ
ฉันจะกินปลาของโปรดฉัน
ถ้าแม่จะกินน่ะ กินผัดผักนี่ ปลาตัวนั้นมันอ้วน ไขมันมันสูง ไม่ดีต่อสุขภาพ
โอ๊ยน่ารำคาญ อร่อยก็ไม่อร่อยจืดก็จืด เอาปลามาฉันจะกินปลา
อุ๊ย
คุณไอซี่พอเถอะครับให้คุณท่านทานที่อยากทานเถอะนั่นก็ของโปรดท่านด้วยนะครับ
โอ๊ย ฉันไม่กินละให้มันเก็บไปกินคนเดียวเหอะ
คุณนายครับ ทานเถอะนะครับเดี๋ยวจะหิวเอานะ
เก็บไปให้นางนั่นกินเถอะเกิดมาคงไม่เคยได้กินของดีๆมั้งขี้งกเก็บไว้กินคนเดียว
เนี่ยมันของโปรดคุณนายเลยนะครับ
ฉันคงไม่ตายเร็วๆนี้หรอกวันนี้ฉันไม่กินแล้ว
อ้าวแม่ ทำไมมานั่งอยู่ตรงนี้อ่ะ ไม่กินข้าวเหรอ
เมียแกเป็นบ้าอะไรไม่ให้ฉันกินข้าวอ่ะไปจัดการให้แม่ด้วยนะ
โอ้ยใจเย็นๆนะครับแม่ไอซี่เขาก็แค่เป็นห่วงแม่เฉยๆ ตอนนี้กินยาหรือยัง
ฉันยังไม่ได้กินข้าวจะให้กินยาได้ไง
เอานะเอานะ ไหนๆถึงเวลากินยาแล้วอ่ะก็กินยาก่อนเนาะ เดี๋ยวตอนเย็นน่ะผมจะพาแม่ไปออกกำลังกายนะครับแม่จะได้ไม่เครียดเนาะ อ่ะมา
เสือแม่เริ่มเดินไม่ไหวแล้วแม่ขอนั่งพักหน่อยนะ
ครับ ไม่ค่อยนะแม่
โอ้ย
เอาคุณ มาเดินออกกำลังกายด้วยกันไหม
ไม่ดีกว่าค่ะ ฉันสุขภาพดีอยู่แล้ว
ใช่สิ ดีเหมือนปากเลย
จริงๆ แม่ก็ไม่ควรออกกำลังกายนะคะ แก่หนังเหี่ยวขนาดนี้แล้วอ่ะ เดี๋ยวหัวใจก็วายตายก่อนนะคะ
ฉันจะตายเร็วก็เพราะมีสะใภ้อย่างแกนั่นแหละ
ผมว่า พอด้วยกันทั้งคู่เลยครับ ไปเดินต่อไหมครับแม่
คุณนายครับ อากาศร้อนๆน้ำเย็นๆหน่อยเนาะ
ฉันคอแห้งอยู่พอดีอ่ะ อยากได้น้ำเย็นๆ อันนี้ฉันขอแล้วกันนะ ส่วนแม่อ่ะ เอาอันนี้ไป
เดี๋ยวผมไปใส่แก้วให้ดีกว่า
แม่งั้นเราไปพักกันก็ได้ครับไป แม่ครับไป ได้ไหมครับ
โอเคแล้ว
ผมขอโทษนะครับ ที่พาแม่ไปเดินออกกำลังกายอ่ะ
ไม่เป็นไร แม่รู้ว่าเสือหวังดีกับแม่ แต่ดูเมียแกนะ ดูมันทำกับแม่สิ
เอางี้ เดี๋ยวผมไปหยิบยาให้นะครับ
น้ำครับคุณนาย พักผ่อนเยอะนะครับ
งั้น แม่ก็ กินยาแล้วก็พักผ่อนเยอะนะครับ
จ้ะลูกขอบใจมาก ไม่ ไม่นะ ไม่ ฉันยังไม่อยากตาย ไม่ ไม่นะฉันยังไม่อยากตาย
แม่บ่นอะไรเนี่ย ใครจะตายคะ แม่ แม่เป็นอะไรคะ แม่ เสือ แม่เป็นอะไรก็ไม่รู้ แม่คะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันเป็นเจ้าหน้าที่จากกองพิสูจน์หลักฐาน พอดีว่าทางเราได้ตรวจพบว่าคุณนายมีการติดเชื้อจากสารบางอย่าง ก็เลยอยากจะมาสอบถามพวกคุณค่ะว่าใน 24 ชั่วโมงนี้คุณนายได้กินอะไรเข้าไปบ้างคะ
คุณไอซี่คุณให้คุณนายกินผัดผักนี่ครับ
ถ้าแม่จะกินน่ะ กินผัดผักนี่ ปลาตัวนั้นมันอ้วน ไขมันมันสูง ไม่ดีต่อสุขภาพ
ผมนึกว่าอยู่แล้วเชียว เจ้าเล่ห์อย่างคุณคงวางแผนไว้แล้วสิท่า
ผมว่าแล้วเชียว ผมรู้นะว่าคุณน่ะไม่ถูกกับแม่ผม แต่ต้องทำถึงขนาดนี้เลยเหรอ
ฉันไม่ได้ทำนะ มันก็แค่ผัดผักธรรมดา
ถ้าหมายถึงผัดผัก ทางเราตรวจแล้วนะคะว่าไม่ใช่ผัดผักแน่ๆค่ะ
โอ้ยแล้วใครโทรมาตอนนี้อีกเนี่ย
อันนี้อะไรอะคะ
อ๋อ น่าจะเป็นยาของคุณท่านนะครับ แกเป็นโรคประจำตัวต้องกินยาประจำเลย
แต่จากที่อ่านผลตรวจแล้ว ไม่ตรงกับตัวยาที่คุณนายกินประจำนะคะ
หรือว่าจะเป็นคุณ
ไม่ใช่ ไม่ใช่นะไม่ใช่ผม
เสือ นั่นแม่แท้ๆของคุณนะ
ไม่ใช่ผมผมไม่ได้ทำโอ้ยใช่ผมเป็นคนสลับตัวยาเองอะแต่ว่านี่มันยาแผนโบราณ แม่ผมกินยามานาน แต่อาการไม่ดีขึ้นเลยอะผมเป็นห่วงเลยเอายาแผนโบราณเนี้ยมาให้แม่ลอง
แล้วพวกเราจะเชื่อได้ยังไงอะครับ
ใช่ คุณเองก็โกรธคุณแม่ท่านเหมือนกัน ที่ไม่ยอมให้ขึ้นเป็นประธานบริษัทอะคุณก็มีแรงจูงใจเหมือนกันนะ
ถ้าคุณไม่เชื่อนะ คุณเอายาเนี่ยไปตรวจได้เลย ผมไม่ได้โกหกจริง
ผมคิดไม่ถึงเลยว่าคุณจะเป็นคนอกตัญญูวางแผนฆ่าแม่ตัวเองอย่างเงี้ย
ๆ เดี๋ยวนะ มีอีกอย่างหนึ่งนี่ที่แม่ผมกินเข้าไปอ่ะ ไอซี่น้ำเปล่าของคุณไง
จริงด้วย คุณวางแผนสลับน้ำให้คุณท่าน รอจังหวะนี้อยู่ใช่ไหมเนี่ย น้ำเย็นๆหน่อยนะ
ฉันคอแห้งอยู่พอดีอ่ะ อยากได้น้ำเย็นๆ อันนี้ฉันขอแล้วกันนะ ส่วนแม่อ่ะ เอาอันนี้ไป ไม่ใช่ฉันนะ น้ำนั่นอ่ะ ฉันก็เอามาจากตู้เย็นบ้านเราเนี่ยแหละ
สวัสดีค่ะ ค่ะ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ เราพบสารในน้ำจริงๆค่ะ
นั่นไง นางสะใภ้ชั่วสารเลว
คุณทำแบบนี้ทำไมอ่ะ คุณเกลียดแม่ผมขนาดนั้นเลยเหรอ
ไม่ใช่ฉันนะ
ใจเย็นๆนะคะ เราพบสารในน้ำจริงๆค่ะ แต่ว่าไม่ได้พบในขวด เป็นน้ำจากแก้วข้างเตียงค่ะ
คิดว่าจะช่วยแม่ผัวแกได้เหรอวะอิสไปหน้าโง่เว้ย ใส่ไหมก็ได้เว้ย
ฉันรู้อยู่แล้วแหละว่าเป็นแกที่ทำให้คุณแม่เป็นแบบนี้ ไม่ใช่แค่น้ำนั่นนะ ในปลาจานนั้นก็คงมีด้วยสินะ
เฮ้ยพวกแกอย่ามามั่ว ฉันเป็นคนสนิทของนายนะเว้ย จะทำแบบนั้นทำไม
ไปตรวจสอบได้เลยครับ กับข้าวน่าจะยังอยู่ในครัว
ค่ะ
ถึงว่าล่ะ ว่าทำไมถึงอยากให้แม่ผมเนี่ย กินปลาตัวนั้นจัง และไอ้ขวดน้ำนั่นที่จริงกินทั้งขวดเลยก็ได้ ทำไมต้องเอาไปใส่แก้วด้วยล่ะฮะ
อะไรวะ
เจอจริงๆด้วยค่ะ อยู่ในปลาจานนี้
พวกเราก็ได้หลักฐานเหมือนกันค่ะ
ก็อีคุณนายอ่ะ มันกดขี่ผมสารพัดเลยอ่ะ ใช้งานพี่หยำกับทาสบ้าอำนาจอีก ผมแค่ขอขึ้นเงินเดือนมันไม่กี่บาท มันไม่ขึ้นให้ผม แล้วยังด่าผมเหมือนหมูเหมือนหมาอีก
ถ้าทำงานไม่ไหวอ่ะ ก็ลาออกไปสิ จะมาทำร้ายท่านแบบนี้ทำไม
ฉันก็ต้องกินต้องใช้นะเว้ย ที่ทำอยู่เนี่ย มันไม่คุ้มเลย ฉันทหารนะเว้ยที่เป็นเหยื่อเนี่ย
ถ้าแกไม่ใช่คนที่นอนโคม่าที่โรงพยาบาลน่ะอย่ามาตอแหลว่าตัวเองเป็นเหยื่อ ไป ไม่ไป ไป